บ้านที่ไม่มี พ่อแม่อยู่อ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แล้วมันมีการขาดบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะเห็นภาพเลยว่าเด็กคนนี้พัฒนามาในแบบที่มัน บางสิ่งบางอย่าง ขาดไปอ่ะ นะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ค่อยมามอง subsystem ย่อยๆเช่นยายเป็นยังไงหลานเป็นยังไงแต่เราต้องมองภาพรวมก่อนนะว่าระบบอันนี้มันขับเคลื่อนไปยังไงอ่ะโอเคไหม
ก็คือ ถ้าดู family function ก็คือแบบว่าพอไม่มีพ่อแม่ยายก็ต้องมาทำหน้าที่พ่อแม่แทนก็คือเหมือน
อ๋อ
role มันเปลี่ยน
โทษนะคะอาจารย์คิดว่าเรายังไม่ได้พูดถึงการมอง system ในแบบที่เป็น structure ว่ามันมีโครงสร้างของการปกครองยังไง หรือการที่ system หนึ่งหนึ่งอาจจะต้องมี unit ย่อยๆแบบนี้แล้วพอมันขาดหายไปเป็นยังไง เช่นเฮ้ย family system ต้องมีพ่อกับแม่ แต่พอพ่อขาดหายไปฟังก์ชันมันจะไม่ครบถ้วนละ แล้วเรา system มีการ เขาเรียกว่า adjust ตัวเองยังไง มีการ cope ยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมาถึง family coping family adjustment มันมีหลายเรื่องที่จะต้องดูมากในฐานะที่ system นี้เป็นระบบอันหนึงที่จะต้องมีการปรับตัวเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อบางสิ่งบางอย่าง เมื่อ subsystem เปลี่ยนไปแล้วถึงจะมาดูเรื่อง life cycle เป็นยังไง ดูเรื่อง family function ยังไง คือพูดง่ายๆยังมีบางอย่างที่เขายังไม่ได้สอน <laughs> ที่จริงๆแล้วหมอต้องเอามาดูด้วย ไม่งั้นจะดูไม่ครบ แต่อาจารย์แนะนำว่าหมออย่าดูเป็นยายกับหลานอย่างนี้ มันจะเข้าโหมดเก่าที่เราเคยเรียนมาแล้วเราจะแกะไม่ออกไงเราต้องฝึกใหม่ ใน3วันนี้ต้องฝึกใหม่นะ โอเคไหม
จริงๆสามารถมองในมุมที่เหมือนว่ายายอะค่ะตัว task ของเขาอะมันคือการที่เขาจะต้อง ไปเป็น stage 6แต่ว่าหลานคือหมายถึงว่ายายอะจะต้องปล่อยวางแล้วก็ให้ลูกถ้ามี generation คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกเขา
เพราะฉะนั้นอันนี้จะมาถึง family function แล้วว่า ฟังก์ชันนี้ behavior control เสีย family function นะด้านต่างๆ behavior control เสียคือเข้าไปควบคุมมากเกินไปละเป็น rigid system แล้วล่ะอย่างเงี้ยไม่อนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงตาม life cycle เช่นจากวัยเด็กที่เขาจะต้องเข้าไปควบคุมเยอะ ตอนนี้เป็นวัยรุ่นแล้วเขาต้องถอยออกมาแล้วลดการควบคุม ตอนนี้แสดงว่า family function ไม่ดี เพราะไม่ได้ปรับไปตาม life cycle นะ เออการมองจะต้องมองหลาย ๆ ด้านอย่างเงี้ยแต่บังเอิญยังไม่ได้สอนวิธีมองหลาย ๆ ด้านจับไปทีละด้านก่อนแต่อย่าตั้งโจทย์แบบเมื่อกี้นะ ตั้งโจทย์แบบเมื่อกี้เดี๋ยวเรากลับเป็นแบบเก่านะ โอเค